เนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูงเนาะจ้าเนาะ เฮามาสู้ไปนำกันจ้า แต่ว่าก็สมัครมืออาชีพนำเพิ่นเด้ อยากมีรายได้เนาะ แม่นบ่ แม่นเฮาจบ ป.4 เฮาก็อยากสู้คือกัน คลิปนี้ก็ซาลาก็มาเล่าเรื่องข้างๆ ให้หมู่ให้พวกให้ฟังเนาะจ้าเนาะ ก็เบิ่งคนสวย คนสวยลวกบ่ได้ก็แม่นสมหมายนี่ล่ะจ้า คลิปนี้ก็ซาลาก็มาเล่าเรื่องข้างๆ ให้หมู่ให้พวกให้ฟังเนาะจ้าเนาะ ก็เบิ่งคนสวย คนสวยลวกบ่ได้ก็แม่นสมหมายนี่ล่ะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เลิกงานแล้วก็สิทำคลิปส่งพี่มากันเด้อจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งดู น้ำท่วม ทิวทัศน์ก็สวยงามจ้า คนเว้าก็สวยคือกันนะจ้า แต่ว่าก็เลือกบ่ได้เนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูงแม่นบ่จ้า โอ้ย ถึงแม่นว่าเป็นตะมุตะมิก็สู้คือเก่าล่ะจ้า เป็นกำลังใจให้หมู่พวกเพื่อนฝูงซุมนั่นเจ้าของก็บ่มีหยังหรอก ก็เป็นตะมุตะมิ อันข้าวจี่ย่าง ไอ้หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยคือสิแซ่บ คือสิมีแฮงเนาะ ก็เว้าไปซื่อๆ ดอก เฮ็ดถิ่มอย่าปากันเด้อ <laughs> Bonjour หมู่พวกเพื่อนฝูงเพิ่นกลับไปเฮ็ดงานก็ทักทายเพิ่นเอาจ้า เบิ่งอีเดือนเบิ่งแหน่ ตะเว็น นี่ล่ะ ตะเว็นอยู่ขอบป่าไม้นี่ล่ะจ้า <laughs> บาดนี้มาเหลียวเบิ่งคนสวย เบิ่งคนสวยจ้า ทักทายหมู่พวกเพื่อนฝูง กลับมาสู้ไปนำกันนะจ้าเนาะ อย่าถิ่มกลางปองทองลำเด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ได้ ซุมอยู่ฝรั่งเศส ซุมอยู่บ้าน อยู่ไส สมหมายฮักและคิดฮอดเด้อจ้า เลิฟจ้า เลิฟ โอ้ย เห็นหมู่พวกเต้นอยู่กับฟ้อนเขาก็ดีใจนำเด้อจ้า ม่วนม่วนจ้า กลับมาสู้ไปนำกันนะจ้าเนาะ อย่าถิ่มกลางปองทองลำเด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ได้ ซุมอยู่ฝรั่งเศส ซุมอยู่บ้าน อยู่ไส นี่ล่ะสาวไทยในต่างแดนจ้า ใส่หมวกเจ้ากี่ย่างหนาวหนาวหมู่พวก ลมพัดวีวี เป็นตาคิดฮอดบ้านเฮา สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เลิกงานแล้วก็สิทำคลิปส่งพี่มากันเด้อจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งดู น้ำท่วม ทิวทัศน์ก็สวยงามจ้า คนเว้าก็สวยคือกันนะจ้า แต่ว่าก็เลือกบ่ได้เนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูงแม่นบ่จ้า โอ้ย แต่ว่าก็สมัครมืออาชีพนำเพิ่นเด้ อยากมีรายได้เนาะ แม่นบ่ แม่นเฮาจบ ป.4 เฮาก็อยากสู้คือกัน โอ้ย เห็นหมู่พวกเต้นอยู่กับฟ้อนเขาก็ดีใจนำเด้อจ้า ม่วนม่วนจ้า มาคลิปนี้ก็ซาลาก็มาเล่าเรื่องข้างๆ ให้หมู่ให้พวกให้ฟังเนาะจ้าเนาะ ก็เบิ่งคนสวย คนสวยลวกบ่ได้ก็แม่นสมหมายนี่ล่ะจ้า บ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว มัดข้าวตื่นยามมื้อเช้ามาปะ ถึงแม้นว่าเป็นตะมุตะมิก็สู้คือเก่าล่ะจ้า เป็นกำลังใจให้หมู่พวกเพื่อนฝูงซุมนั่นเจ้าของก็บ่มีหยังหรอก ก็เป็นตะมุตะมิ ธรรมดาก็สวัสดีค่ะ กับภาษาฝรั่งเศสก็ bonjour เพิ่นว่า พะนา พะนาพี่น้อง <laughs> จ้า กลับมาสู้ไปนำกันนะจ้าเนาะ อย่าถิ่มกลางปองทองลำเด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ได้ ซุมอยู่ฝรั่งเศส ซุมอยู่บ้าน อยู่ไส อันข้าวจี่ย่าง หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยคือสิแซ่บ คือสิมีแฮงเนาะ กะเว้าไปซื่อๆ ดอก อันข้าวจี่ย่าง หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยคือสิแซ่บ คือสิมีแฮงเนาะ กะเว้าไปซื่อๆ ดอก อันข้าวจี่ย่าง หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยคือสิแซ่บ คือสิมีแฮงเนาะ กะเว้าไปซื่อๆ ดอก ม่วน กดไลค์กดแชร์ซึ่งกันและกันเด้อจ้า อย่าถิ่มกันเด้อ คนอุดร คนหนองบัวก็ได้นะจ้าเนาะ ได้ยินเสียงแก้วๆ มาแล้วก็ แต่ว่าก็สมัครมืออาชีพนำเพิ่นเด้ อยากมีรายได้เนาะ แม่นบ่ แม่นเฮาจบ ป.4 เฮาก็อยากสู้คือกันว่า ว่าซั่นดอกว่า จักสิได้กลับบ่ได้กลับดอก จ้า ส่งงานพี่มาก่อนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ได้ สมหมายฮักและคิดฮอดเด้อจ้า เลิฟจ้า เลิฟ นี่ล่ะสาวไทยในต่างแดนจ้า ใส่หมวกจ็อกกี้ย่างหนาวหนาวหมู่พวก ลมพัดวีวี เป็นตาคิดฮอดบ้านเฮา สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เลิกงานแล้วก็สิทำคลิปส่งพี่มากันเด้อจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งดู น้ำท่วม เอาจ้า เบิ่งอีเดือน เบิ่งแหน่ ตะเว็น นี่ล่ะ ตะเว็นอยู่ขอบป่าไม้นี่ล่ะจ้า <laughs> บาดนี้มาเหลียวเบิ่งคนสวย เบิ่งคนสวยจ้า ทักทายหมู่พวกเพื่อนฝูงธรรมดาก็สวัสดีค่ะ กับภาษาฝรั่งเศสก็ bonjour เพิ่นว่า พะนา พะนาพี่น้อง <laughs> จ้า อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ <laughs> Bonjour หมู่พวกเพื่อนฝูงเพิ่นกลับไปเฮ็ดงานก็ทักทายเพิ่น อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ Bonjour หมู่พวกเพื่อนฝูงเพิ่นกลับไปเฮ็ดงานก็ทักทายเพิ่นม่วน กดไลค์กดแชร์ซึ่งกันและกันเด้อจ้า อย่าถิ่มกันเด้อ คนอุดร คนหนองบัวก็ได้นะจ้าเนาะ ได้ยินเสียงแก้วๆ มาแล้วก็สมหมายฮักและคิดฮอดเด้อจ้า เลิฟจ้า เลิฟ ถึงแม้นว่าเป็นตะมุตะมิก็สู้คือเก่าล่ะจ้า เป็นกำลังใจให้หมู่พวกเพื่อนฝูงซุมนั่นเจ้าของก็บ่มีหยังหรอก ก็เป็นตะมุตะมิ เป็นตามีซ่อนฮวกจ้า เบิ่งวิวทิวทัศน์นะจ้าเนาะ มาสู้ไปนำกันเด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูง เห็นบ่นี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็หนาวนะ ทิวทัศน์ก็สวยงามจ้า คนเว้าก็สวยคือกันนะจ้า แต่ว่าก็เลือกบ่ได้เนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูง แม่นบ่จ้า โอ้ย นี่ล่ะสาวไทยในต่างแดนจ้า ใส่หมวกจ็อกกี้ย่างหนาวหนาวหมู่พวก ลมพัดวีวี เป็นตาคิดฮอดบ้านเฮา เด้ก็ตามซ่างก็เบิ่งกันและกันจ้า ซุมอยู่ห้วยสังแก้วเพื่อว่า ว่าซั่นดอกว่า จักสิได้กลับบ่ได้กลับดอก จ้า ส่งงานพี่มาก่อนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ได้เด้อจ้าเด้อ เสียงแจ้วๆ มาอีกแล้วจ้า สมัยมาอีกแล้ว เป็นจั่งใดเนาะ หมู่พวกซุมเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะไปเนาะจ้า เด้ก็ตามซ่างก็เบิ่งกันและกันจ้า ซุมอยู่ห้วยสังแก้วเพื่อ นี่ล่ะสาวไทยในต่างแดนจ้า ใส่หมวกจ็อกกี้ย่างหนาวหนาวหมู่พวก ลมพัดวีวี เป็นตาคิดฮอดบ้านเฮา มันข้าวจี่ย่าง หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยคือสิแซ่บ คือสิมีแฮงเนาะ กะเว้าไปซื่อๆ ดอกเนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูงเนาะจ้าเนาะ เฮามาสู้ไปนำกันจ้า นี่ล่ะสาวไทยในต่างแดนจ้า ใส่หมวกจ็อกกี้ย่างหนาวหนาวหมู่พวก ลมพัดวีวี เป็นตาคิดฮอดบ้านเฮา บ้านเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว มัดข้าวตื่นยามมื้อเช้ามาปะ นี่ล่ะสาวไทยในต่างแดนจ้า ใส่หมวกจ็อกกี้ย่างหนาวหนาวหมู่พวก ลมพัดวีวี เป็นตาคิดฮอดบ้านเฮา เป็นตามีซ่อนฮวกจ้า เบิ่งวิวทิวทัศน์นะจ้าเนาะ มาสู้ไปนำกันเด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูง เห็นบ่นี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็หนาวนะ เป็นตามีซ่อนฮวกจ้า เบิ่งวิวทิวทัศน์นะจ้าเนาะ มาสู้ไปนำกันเด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูง เห็นบ่นี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็หนาวนะ ฉันก็เบิ่งฉันแน่เด้อจ้า ตะมุตะมิ เอาไปเอามาก็ 3 นาทีเลยๆ จ้าจ้า กะให้เฮงๆ ปังๆ สู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ ม่วน กดไลค์กดแชร์ซึ่งกันและกันเด้อจ้า อย่าถิ่มกันเด้อ คนอุดร คนหนองบัวก็ได้นะจ้าเนาะ ได้ยินเสียงแก้วๆ มาแล้วก็ทิวทัศน์ก็สวยงามจ้า คนเว้าก็สวยคือกันนะจ้า แต่ว่าก็เลือกบ่ได้เนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูง แม่นบ่จ้า โอ้ย โอ้ย เห็นหมู่พวกเต้นอยู่กับฟ้อนเขาก็ดีใจนำเด้อจ้า ม่วนม่วนจ้า มันฉันก็เบิ่งฉันแน่เด้อจ้า ตะมุตะมิ เอาไปเอามาก็ 3 นาทีเลยๆ จ้าจ้า กะให้เฮงๆ ปังๆ สู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าก็สมัครมืออาชีพนำเพิ่นเด้ อยากมีรายได้เนาะ แม่นบ่ เออ แม่นเฮาจบ ป.4 เฮาก็อยากสู้คือกัน เป็นตามีซ่อนฮวกจ้า เบิ่งวิวทิวทัศน์นะจ้าเนาะ มาสู้ไปนำกันเด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูง เห็นบ่นี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็หนาวนะ ว่าซั่นดอกว่า จักสิได้กลับบ่ได้กลับดอก จ้า ส่งงานพี่มาก่อนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าก็สมัครมืออาชีพนำเพิ่นเด้ อยากมีรายได้เนาะ แม่นบ่ แม่นเฮาจบ ป.4 เฮาก็อยากสู้คือกัน ว่าซั่นดอกว่า จักสิได้กลับบ่ได้กลับดอก จ้า ส่งงานพี่มาก่อนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ได้ เอาจ้า เบิ่งอีเดือนเบิ่งแหน่ ตะเว็น นี่ล่ะ ตะเว็นอยู่ขอบป่าไม้นี่ล่ะจ้า <laughs> บาดนี้มาเหลียวเบิ่งคนสวย เบิ่งคนสวยจ้า ทักทายหมู่พวกเพื่อนฝูง สวัสดีจ้า